ลูกพี่วันนี้เรากลับไวหน่อยนะ ไม่อยากกลับมืดมืด
อะไรอีกสิริจะรีบกลับไปไหน
เออน่ะ กลับไวน่ะดีแล้วค่ำมืดมันอันตราย
ปกติก็กลับค่ำอยู่แล้วนะสิริ
บอกให้กลับก็กลับเถอะนะลูกพี่นะ
โอ้ยเนาะยังไม่ได้ยอดเลย
เมิงไม่รู้เหรอวันนี้มันวันฮาโลวีนคืนปล่อยผี ผีจะเดินเต็มถนนไปหมด ไม่อยากจะคิดถ้าเจอผีขึ้นมาจะทำยังไงพูดแล้วขนคิงลุกเลยกรู
ที่แท้ก็กลัวผีนี่เอง จุดเริ่มต้นของฮาโลวีนอ่ะมันมาจากประเทศอะไรสิริ
วันฮาโลวีนตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับคืนก่อนวันออลเซนต์ All Saints Day ในศาสนาคริสต์ เชื่อกันว่าเป็นวันที่วิญญาณของคนตายจะออกมาป่วนโลกมนุษย์ ชาวเคลต์โบราณจึงมีการจัดงานฉลองเพื่อต้อนรับวิญญาณเหล่านี้ และเพื่อขอพรให้วิญญาณเหล่านี้ไม่ทำร้ายพวกเขา วันฮาโลวีน ฮาโลวีน เป็นงานฉลองในคืนวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันหนึ่งที่ผู้คนทั่วโลกต่างก็เฉลิมฉลองกันด้วยหลากหลายกิจกรรม เช่น การประดับตกแต่งบ้านด้วยฟักทองแกะสลักหน้าผี การออกงานปาร์ตี้แต่งกายเป็นผีและสัตว์ประหลาด การเล่าเรื่องผีและการเล่นตลกหลอกกัน ประวัติวันฮาโลวีนมีต้นกำเนิดมาจากเทศกาลสามแฮงของชาวเซลต์ชาวเคลต์เป็นชนเผ่าพื้นเมืองในยุโรปตะวันตก เชื่อว่าวันที่ 31 ตุลาคมเป็นวันสิ้นสุดของฤดูร้อนและเริ่มต้นฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกแห่งความตายและโลกแห่งชีวิตมาบรรจบกัน วิญญาณของคนตายจะออกมาเดินเร่ร่อนบนโลกมนุษย์ ชาวเคลต์จึงจัดพิธีกรรมเพื่อต้อนรับวิญญาณเหล่านี้ และเพื่อขอพรให้วิญญาณเหล่านี้ไม่ทำร้ายพวกเขา วันฮาโลวีนเรามักจะคุ้นเคยเรียกกันเป็นภาษาปากว่า วันปล่อยผีในวันดังกล่าวมักมีการจัดตกแต่งบ้านเรือน ร้านค้า โดยใช้ฟักทองที่คว้านเป็นรูปผีหรือใช้วัสดุอื่นๆ ประดิษฐ์เป็นตัวผีหรือทำให้มีหน้าตาเป็นผีเพื่อสร้างบรรยากาศให้กลายเป็นงานรื่นเริง
คนไทยนี่ก็ฉลองทุกเทศกาลเลยเนาะ
ใช่แล้ว ลูกพี่คนไทยเป็นคนอารมณ์ดีเข้าได้กับทุกประเทศฉลองได้ทุกเทศกาล มันได้กับทุกเพลง โดยเฉพาะเมือง ฟังเพลงทุกประเทศ กรูถามจริงๆเหอะเมืองฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
สุดท้ายก็วนกลับมาเข้าตัวอีกกรู